Green eyed French boy got me tripping. How your skin is always soft, how your kiss is always hit, how you know just where to.
เรียกว่าเป็นโชว์ที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะ กับการแสดงโชว์ของลิซ่าและลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่า BLACKPINK บนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Global Citizen Festival โดยในครั้งนี้ค่ะลิซ่าขนเพลงโซโล่มาทั้งหมดเลย เปิดตัวด้วยเพลงลาลิซ่า ต่อด้วย Money Rockstar และ New Woman นอกจากนี้ค่ะลิซ่ายังได้โชว์เพลงใหม่ Moonlit Floor ที่ดัดแปลงมาจากเพลง Kiss Me ของ Sixpence None the Richer โดยเพลงนี้ค่ะจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ ขณะที่แฟนๆ คาดเดาว่าเพลงนี้ลิซ่าอาจจะหมายถึงหนุ่มคนสนิท อย่างเฟลิกซ์อาโนทายาทมหาเศรษฐีเครือหลุยส์วิตตองหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ และมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ไม่เคยออกมายืนยันเรื่องความสัมพันธ์แต่อย่างใด โดยเนื้อเพลง Moonlit Floor หลายท่อนมีการพูดถึงหนุ่มฝรั่งเศสดวงตาสีเขียว ที่คาดเดาว่าเป็นหนุ่มเฟเดริก โดยบางท่อนค่ะแปลเป็นไทยได้ว่า ดวงตาสีเขียวของหนุ่มฝรั่งเศสทำฉันทำตัวไม่ถูกเลย ผิวของเธอนุ่มขนาดนี้ได้ยังไง แล้วทำไมจูบของเธอถึงถูกใจฉันเสมอ จูบฉันใต้แสงยามค่ำคืนกลางปารีสนี้ จูบฉันบนฟลอร์ใต้แสงจันทร์สาดส่อง ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN